แม้จะผ่านมาหลายวันแล้ว แต่เรื่องราวของอีวานโปรเวเดล โกลคีปเปอร์ลาซิโอ ผู้สวมบทฮีโร่โขกประตูโกงตายตีเสมอแอตเลติโกมาดริดนาทีบาป ยังมี story น่าสนใจซุกซ่อนอยู่อีกเพียบเลยครับ โอเค หลายคนอาจไม่ทราบที่มาที่ไปของโมเมนต์ดังกล่าว งั้นผมขอเล่าเหตุการณ์คร่าวๆอย่างนี้ ย้อนกลับไปคืนวันอังคารที่ผ่านมากับโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างลาซิโอเปิดบ้านรับแอตมาดริด แมตช์วันนั้นทีมเยือนบุกมานำก่อน 1-0 ตั้งแต่ครึ่งแรก กระทั่งเวลาเดินทางเข้าสู่ช่วงท้าย เกมทำท่าจะจบด้วยชัยชนะของตราหมีอยู่แล้ว หากแต่ดราม่าดันมาเกิดขึ้นเอานาที 94 เมื่ออีวานโปรเวเดลโกเจ้าถิ่นขึ้นมาโขกลูกเปิดของลุยส์อัลเบโตในจังหวะต่อเนื่องจากเตะมุม ผลลัพธ์คือบอลพุ่งเข้าประตูสุดสวย ลาซิโอตีเสมอแอตมาดริด 1-1 ทำเอาแฟนบอลในสนามคลุ้มคลั่งไปเลย อันที่จริงผมรู้สึกดีมากกว่าตอนป้องกันประตู แต่ลูกโหม่งนาทีสุดท้ายนับเป็นโมเมนต์ที่สุดยอด ผมเองยังไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น อีวานโปรเวเดลอธิบายความรู้สึกหลังจบเกม นึกภาพตลอด 90 นาที พี่แกช่วยทีมเซฟสวยๆ ไป 3 ครั้ง แล้วนาทีบาปยังขึ้นมาโขกประตู 1-1 อีกนี่จะสะใจขนาดไหน ถึงตรงนี้โมเมนต์ผู้รักษาประตูสวมบทฮีโร่โหม่งตีเสมอให้ทีมว่าเดือดแล้วนะ หากแต่เรื่องราวของอีวานโปรเวเดลยังไม่จบแค่นั้น ถ้าสังเกตโกลคีปเปอร์คนนี้และประตูที่เขาทำได้ มีความข้องเกี่ยวผูกพันกับเลข 94 เยอะไปหมดครับ จะเสื้อหมายเลข 94 ที่โปรเวเดลเลือกใส่ทำประตูสำคัญในนาที 94 ไหนจะประวัติโปรไฟล์ของเจ้าตัวที่เกิดปี 1994 แถมโกชาวอิตาเลียนยังมีส่วนสูง 194 เซนติเมตรอีกด้วย ไม่รู้ว่าเพราะความบังเอิญหรือโชคชะตา แต่อีวานโปรเวเดลดูจะถูกโฉลกกับเลข 94 เอามากๆสำหรับโปรเวเดล ประเด็นคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัวเขาทำประตูได้ในฐานะโกลคีปเปอร์ ย้อนกลับไปฤดูกาล 2019 ถึง 2020 โปรเวเดลที่ขณะนั้นเฝ้าเสาให้ยูเวสตาเบียทีมในเซเรียบี เคยขึ้นมาโหม่งประตูนาที 90+5 พาทีมตีเสมออัสโครี 2-2 ชนิดที่ความรู้สึกวันนั้นไม่ต่างกับโมเมนต์นาทีบาปแมตช์ล่าสุดเท่าไหร่นัก ถึงตรงนี้เท่ากับว่าตลอด 10 ปีบนเส้นทางผู้รักษาประตู อีวานโปรเวเดลมีชื่อบนสกอร์บอร์ดมาแล้ว 2 ครั้ง ซึ่งก็นับเป็นสถิติที่โกน้อยคนจะทำได้ เอาล่ะจากเรื่องราวความเป็นไปของโปรเวเดล ตัดกลับมาที่ลูกโหม่งพลิกนรกเกมกับแอตมาดริด ถ้าสังเกตช็อตนี้โกลาซิโอถอยไปพื้นที่ว่าง วิ่งฉีกตัวประกบขึ้นโหม่งเดียวๆ ก่อนจะสะบัดหัวเปลี่ยนทิศทางบอลได้สมบูรณ์แบบมากๆ คือมองผิวเผินนี่เทคนิคร้ายกาจอย่างกับกองหน้าเจ้าเวหา เรื่องน่าสนใจคือสกิลดังกล่าวดูจะมีที่มาที่ไปอยู่ครับ พอย้อนกลับไปสมัยเป็นนักเตะเยาวชน โปรเวเดลในวัย 14 ปี เคยเล่นตำแหน่งกองหน้าแถมยิงประตูเป็นกอบเป็นกำมาแล้ว ทว่าโดยรูปร่างที่สูงใหญ่ บวกกับโค้ชมองว่าเด็กคนนี้น่าจะไปได้ดีในตำแหน่งผู้รักษาประตูมากกว่า ที่สุดแล้วอีวานโปรเวเดลก็หักเหเปลี่ยนบทบาทมาเป็นโกลคีปเปอร์ก่อนจะได้เซ็นสัญญาอาชีพกับอูดิเนเซ่สโมสรแรกของเขาในเวลาต่อมา ถึงวันนี้ในวัย 29 กะรัตแม้จะเปลี่ยนบทบาทมาเฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตูเต็มตัว หากแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงติดตัวโปรเวเดล คือ skill กองหน้าที่พร้อมขึ้นมาช่วยทีมลุ้นประตูนาทีบาปโอกาสสุดท้าย และเขาทำสำเร็จ 2 ครั้งแล้ว ท้ายที่สุดสำหรับอีวานโปรเวเดล แม้จะไม่ได้ก้าวขึ้นเป็นสไตรเกอร์ตำแหน่งที่เขาเริ่มต้นตั้งไข่บนเส้นทางลูกหนัง แต่ถึงอย่างนั้นการรับบทฮีโร่ขึ้นมาโหม่งประตูเกมแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะโกลคีปเปอร์ก็ถือเป็น story โคตรเท่และสุดยอด moment ที่ไม่เลวเลยครับ